ลูกหมูหันเห็นเนาะกลับมาฝากเงินฝากคํามาให้พ่อให้แม่เออพ่อแง่ลูกตุบ่เห็นจักตายจักยังจักตายจักยังเฮกะถ้าว่ายังมีชีวิตอยู่ก็ส่งข่าวหาพ่อหาแม่น่เด้อว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะก็าอือาข่าวเนาะได้กดยังให ตาหูเนี่ยน่งติงซื่ออยู่บ้านนะเนาะนั่งติงโอ้มาเจอเฮงละอ่าสบายดีสบายดีพี่น้องป้องไยสบายดีลุงทองสบายดีอันยบหนบหนบเลยไหมสบายดีสบายดีอยู <c oughs> ยดยด่ดีไม่แห้งยู่ดีไม่แห้งพี่น้องป้องไยพี่น้องป้องคกพี่น้องป้องเงาพี่น้องทุกหูทุกคนเนาะ ลุงทองมานอะไรใช่กี่เนี่ยโอ้ยบ้านตึ๊งเลยเล่าแล้วยังโหดจักทางไปเอานักปีนนี่แล้วถือต่างๆซับไปไปพี่น้องลุงทองเราเป็นคนขิดโบเห็นหุงม,มาแต่กำเนิดใน,นนะ้ำหลุงทองเนาะเออเ<แ>กิดกำเนิดกแมนเส้าหาปีบเหินเส้าหาปีนี่เนาะอ่อ ตะกี้เห็นยุ่นปะตะกี้เห็นอยู่อ๋อเส่าาปีหไวเห็ดหงอไปฟังลงท้องลาเล่าสุดภาคหน้าพี่น้องเนาะเหยียบไปเบิ้น้ำกันไอะไรเหยียบยังกันเหยียบไปเลยเออเหยียบไก่เหยียบไก่เหยียบไปเลยเหยียบไปเลยย้อนโบเห็นหุงย้อนโบเห็นหุงเส่าวาปีเนาะเออแต่เห็นนั่นเส่าวาปีเลยเส้าเอออายุได้เส่าวาปีเราเห็นเลยเออ ตะกี้กะหูย่วสีแดงสีขาวมันงโอ้มันนี้หัดซ้ำหมแล้วเปนสิโอ้ตะกี้ไปเรียนหอดซ้ำดินมันหมดแล้ววันบองวัเมา้วกสสุมไปหมดแล้วเดี๋ยนี่เดี่ยนี่ไปไปบมได้เลยเนี๋ยนี่ไปน้ำคนไปน้มูไปบสิผ้าไปเนี๋ยนี่ไปไปเลเดี๋ยนี่ก็ผมมีเงินแล้วเท่าแน่ สักปีเลยลงทองปีไหนวายหกสิบหกไดพี่น้องยังแข็งแกรงจึกจักเลยหกสิบหกหกสิบหกปีละอายุหมันคันยืนลงทองเนาะเเออ้ดนนาพญานันอื่นบ่มีมีแต่บ่เห็นหงอย่างเดียวเนาะพญานันอื่นบ่มีมีแต่เบเนหง พ่อจัดบานกับมาลูกลูกานี่ยเขาดีไม่แห้งบ้ันให้ลูกให้ล้านเบิห้้านเบิคิดฮอดลงทองลายปีโอ้เป็นลายปีลายเดือนแล้เนาะดไมาจำได้ก็จื้อจำนั่นจื้อยืดเสียงฝาจื้อรดมั้งรดเออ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  กินข้าวแล้วบลกินแล้วกินกับยังต้มปลานิญต้มปลาดิญแซ่บย่ันมากินข้าวกันนะแซ่บได้แซ่บกินข้าวแซ่บนอนรับนอนรับพันดีพันบรีบันบผิตัน์อ๋อเยังบพันนะจากหลือว่ามันบผันน่บริบัตเลยไทยเท่าวันที่สิบหกอที่สิบหกันเลขไทยบริบมันออกโบพันหือเปล่ อันลุงทองอันโสดบอกเลยว่ามีครอบครัวลุงทองนะมีแต่ที่อันนี้นี่โสดแล้วนี่นนี่ได้โสดโสดรเอซร้อยเปอร์เซ็แล้วนี่อนีย่ยตัวใดบตัวเน่ะบตัวแล้วหตวไปไปทั้งปอนเขาสิได้เอาเงินไหนอันแม่ป้าตะ่ที้หนันพืนเสียสิวิตบ่เสียชิวิตเอได้ลูกน้ำกันจกคนไดู้หนึง อ่าได้ผู้นึงเออไอ้ชื่อชื่อเชายภาษาไทไทยน่ะผู้หญิงนึงผู้ชายผูหญิงอ่ล้วบ่มาเลยบ่บ่มาบ่เลยอยู่มเห็นหมดคูคนชื่อว่านางติงเออเออนางติงไไทยแต่อายุ14ปีตอนนี้ก็ประมาณอายุเท่าใดโมุง30ไปแล้ว ผู้ใด้หูผู้ใดเห็นกับบอกหน่เด้อลุงทองน่อยอยู่ผู้เดียวไี่นั่อนี่อยู่กับพี่กับน้องกับลูกกับหลานอยู่บ้านทั่วเท่านี้เนาะลุงทองลูกหมูหันเห็นเนาะกลับมาฝากเงินฝากคำฝาให้พ่อให้แม่พ่อแง่ลูกทุกคนบ่เห็น จักตายจักยังจักตายจัยังเฮกะถ้าว่ายังมีชีวิตอยู่ก็ส่งข่าวหาพ่อหาแม่นี่เด้อือว่าผู้ใดเห็นคลิปนี้เนาะก็ฝากอ่าขาวมันแคือเนาะได้กดยังให้เาู้แนนางติงซื้ออยู่บ้านนเนาะนางติงลูกลท้องบ้านทวดเนาะเออือแม่ัไดกบุเออือแม่บุ ອືສ�າຍຊີວິດແລ້ວເອີ້ສ�າຍຊີວິດແລວາດີນນນາດນີນາກົດໄລກົດແຊຣໃຫອໃຫ້ເຖິນາງຕິ່ນດີາມີຊວິດເຂົາຮນຮອນຫອງປ2ເກະິກືງືແນນືນ เออเออเออมาหู้าวหู้าวฮะพอฮแม่ฮาี่ฮานีน้องเลยนั่จริงเนาะห้าวข้าวฮ่าก็บวมมีเยน่องอยู่กรุงเทพก็หลายคนแล้วบ่มบจัดบวมหูบวเ็นกันเลยเออหวเฮ้อนองฮาอยู่แล้วสามสิบกว่าปีเลยเนาะสามสิบกว่าปีแล้ว อาบ้านนี้ก็เช่นใดขอบบขอบใจลุงทองเด้อเฮียดี้มายำยามทำข่าวเนี่ยข่าวว่ากินหอดลูกลูกบ้านละกี้แล้วลูกโบเห็นเนาะโบเห็นอันนั้นนะก็ฝากพี่ฝากน้องฝากโลกโซเชียลฝากกดแชร์ไปให้หอดให้เถิงเนาะเรียกว่าไฟคู่ไปเห็นกระชงข่าวพาลุงทองบรรทวดนี่เด้อ เวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอมบขอบใจลุงทองเด้อะขอขอบคุณใจไายลาขออขอบคุณใจทานโมซมที่เข้ามาเบิ่งมาชมฝากกดซับกดดกแชร์ให้กดแชร์ให้ลุงทองแล้วก็เอาไปดูลุงทองกดยังก็กดแชร์ให้นี่แล้วพอได้ยินข่าวลูกลูกเอาไปบ้านน้องลุงทองเนาะ